กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 สิงหา 64 นะครับ เม็ดเดียวนะครับ 3 ตัวบนนะครับ ก่อนกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนกาฬสินธุ์นะครับให้มานะครับ หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 เลยนะครับ 5 4 3 5 4 4 5 4 3 5 4 4 นะครับ ก่อนกาฬสินธุ์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ยังอยู่กับกรกาฬสินธุ์นะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 64 นะครับ เม็ดเดียว 2 ตัวล่างนะครับ ให้หลัก 8 มานะครับ เด่น 8 วิ่ง 8 ลูด 8 เลยนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ให้หลัก 8 มานะครับ 8 3 8 4 8 3 8 4 8 3 8 4 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 สิงหา 64 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปลัดขมแนวทางกลุ่มฝ้ายดำนะครับ บนนะครับให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 เลยนะครับ 8 2 3 8 8 3 5 4 9 9 5 6 4 1 5 ล่างนะครับ ให้หลัก 4 นะครับ เด่น 4 วิ่ง 4 ลูด 4 เลยนะครับ 8 1 8 3 1 1 1 3 1 4 2 1 2 3 2 4 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปลัดขมแนวทางกลุ่มฝ้ายดำนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลใหญ่งวดนี้กันทุกทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ